ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่เคารพและท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย บัดนี้นาทีระทึกใจมาถึงแล้วโปรดตบมือส่งเสียงเชียร์พิชิต
ยกที่หนึ่งนะครับเริ่มมาแล้ว
ยกที่หนึ่ง
ผู้ท้าชิงพิชิตอยู่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่บิลลี่เมรลนะครับจากออสเตรเลีย นะบลังโก้นี่รูปร่างแล้วโหเหลือกินเลยนะครับคือแน่นหนาอย่างกระตึกเลย หมัดผีสิงนะครับพิชิตมีหมัดหน้าคอยรบกวนไว้ก่อนบลังโก้นี่แผ่นหลังอย่างกับซิแพคเหมือนกัน ส่วนสูงไล่เรียกกันนะครับบลังโก้อาจจะสูงกว่านิดนึง
ครับ ทางด้านหมัดแย็บนั้นทั้งคู่ถนัดด้วยกันนะครับ รู้สึกว่าบังโก้จะได้เปรียบทางด้านส่วนสูงอย่างที่คุณสมิงขาวว่าไว้ แต่พิชิตของเรานั้นแน่นไปหมดครับกล้ามเนื้อนั้นไม่ต้องพูดถึง
ฝ่ายเดินขยับเข้าไปอีก
ครับ
พิชิตเป็นฝ่ายขยับเข้าไป
ก็คงจะนำด้วยแย็บซ้ายนะครับพิชิตตามตำรับของอาจารย์สุดใจสัพเลข
ชิดต่อยซ้ายเข้าไปทีนึงบลังโก้ยังออกไปบลังโก้ยังไม่เดินนะครับ ชิดรอบวกเหมือนกัน ชิดมีหมัดหน้ารบกวนไว้อีก ชิดคอย เด่นหมัดหน้าไว้ก่อนขวายังไม่ปล่อยนะครับบลังโก้ยังไม่ปล่อยขวาเหมือนกัน ยังชิมลางกันด้วยหมัดหน้ารบกวนไว้ตลอด พิชิตไม่ผลีผลามนะครับ หมัดผีสิง ชิดเข้าอีกชิดขยับเข้านิดนึงหมัดหน้าหมัดนี้โดนหน้าของบลังโก้สองหมัด ชิดหมัดซ้ายได้ผลนะครับคอยรบกวนตลอดบลังโก้ออกไปทางซ้ายนิดนึง ชิดต่อยซ้ายลำตัวทีนึง ชิดตาม ชิดตามอีกชิดตามไว้บลังโก้คอยสวนมาเหมือนกันคอยมีหมัดรบกวนไว้หมัด หมัดเย็บซ้ายคอยรบกวนต่อยขวาบวกชิดต่อยซ้ายมาหมัดนึง ชิดเดินบี้ไปอีก ชิดต่อยซ้ายสองหมัดโดนหน้าของบลังโก้ ชิดเดินบุกไปอีก โก้ยับซ้ายกันไหม โก้มีหมัดคอยรบกวนไว้หมัดหน้าเหมือนกัน
ครับแลกหมัดแย็บกันในพิชิตเราจะได้เปรียบนะคุณสมิงขาวหมัดแย็บเราแม่นยำกว่า
ชิดฝ่ายเดินบี้ไปอีก บลังโก้ยับซ้ายกันไว้ หมัดขวายังไม่ปล่อยนะครับหมัดผีสิงยังไม่ปล่อย ตามต่อยขวาไปหมัดหนึ่งหมัดนี้ไม่ลึก ชิดต่อยหนึ่งสองยิงลำตัวของบลังโก้ ชิดเดินบี้อีกบลังโก้คอยรบกวนไว้ คอยโต้นะครับคอยมีหมัดหน้าคอยชิดตามต่อยหนึ่งสองคือยิงขวาลำตัวของบลังโก้บลังโก้นี่เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่าจุดอ่อนนี่อาจจะที่ลำตัว เพราะว่ามีลูกถึงสี่คนแล้วนะครับ ชิด
ตอนนี้ก็ดวลหมัดยับกันนะครับพิชิตเราเป็นฝ่ายลุกไล่เข้าไปท่านผู้ชมจะเห็นว่าพิชิตเราต่อยเข้าเป้ามากกว่า บังโก้เริ่มเล่นเข้ามา
บังโก้แยบกันไว้อีก พิชิตคอยรบกวนไว้นะครับ จะเล่นลำตัวของบลังโก้ บลังโก้แยบกันไว้หมดยก
เริ่มแล้วครับ คู่นี้โอกาสน็อกห้าสิบ ห้าสิบครับหมัดหนักด้วยกันทั้งคู่ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับแล้วก็ชนะคะแนนก็ห้าสิบ ห้าสิบเหมือนกันนะครับเปอร์เซ็นต์ทั้งสองอย่างใกล้เคียงกันมากนะครับ
ยกที่สอง
เราติดตามชมกัน
ครับยกที่สองเริ่มมาแล้วนะครับ บังโก้คอยเปิดฉากแยบก่อน ชิดเป็นฝ่ายเดินบุกเข้าไปอีก บังโก้ในสายตานี่แววน่ากลัวเหมือนกัน แต่ว่าโอ้โหดูท่าทางกร้านนะครับเพราะว่าชกมามากกว่าถึงสามสิบสามครั้งพิชิตนี่สิบเอ็ดครั้งต่อยลำตัวไปหมัดหนึ่ง พิชิตเดินบี้เดินไล่ไปอีก บังโก้แยบกันไว้ชิดฮุกซ้ายโดนหน้าต่อยขวาหมัดนี้พี่สิงห์ยังไม่ถึง บังโก้แยบกันไว้อีก บังโก้แยบซ้ายกันไว้ ชิดเดินต้องไปอีก พิชิตเดิน พยายามรัดกุมนะครับ พยายามซ้ายเบิกเข้าไปก่อนขวายังไม่ปล่อย ชิดตาม ไม่พลิกผามต่อยขวายิงเข้าไปลำตัวบังโก้ยัดโดนซ้ายของพิชิต พิชิตตามต่อยโดนหน้าของบลังโก้ พิชิตแยบซ้ายเข้าหน้าอีกพิชิตเล่นลำตัวหนึ่งสองต่อยขวาเข้าหน้าบังโก้ต่อยสวนมาหมัดหนึ่งพิชิตต่อยขวาเข้าโหนกแก้ม บังโก้แยบซ้ายกันไว้ บังโก้มีหมัดหน้าคอยรบกวน เท่าที่สังเกตมีหมัดซ้ายนะครับหมัดหน้าอันตรายเหมือนกันพิชิตแยบซ้ายเข้าหน้าอีก พี่น้องแฟนมวยชาวไทยนะครับแรงใจของแฟนมวยเท่านั้นนะครับที่จะทำให้พิชิตได้แชมป์โลกจากบลังโก้พิชิตแยบซ้ายเข้าหน้าอีก
บังโก้นั้น
พิชิตเป็นฝ่ายเดินบุกเข้าไป บังโก้คอยเต้น footwork ไว้บังโก้คอยสวนเหมือนกันบังโก้ฮุกซ้ายมาหมัดหนึ่งยังไม่โดนหน้าพิชิต เทรนเนอร์ครูสุใจบอกว่าครูมืออย่าตกนะครับพิชิต ชิดตามยิงลำตัวของบลังโก้
ลูกนี้สวยนะคุณสมิงขาวเข้าเต็มๆเลยนะบังโก้ทำท่าจะหยุดนะครับสมิงขาวครับ
โดนละ พิชิตตามยิงลำตัวอีกต่อยขวาโดนหน้าสองหมัดบลังโก้โดนลำตัวเข้าไปดูที่ท่าโรยเหมือนกันนะครับ พิชิตตามต่อยลำตัวอีกพิชิตหันมาเล่นซ้ายบนที่หน้า
พิชิตเราติดเข้าไปแล้วนะครับ
โดนหมัดขวาของบลังโก้ไปหมัดหนึ่ง ชิดต่อยซ้ายโดนหน้าอีกหมัดหนึ่ง บลังโก้แยบซ้ายไว้ ชิดต่อยซ้ายเข้าหน้า บลังโก้แยบกันไว้บลังโก้ประคัดขวาโดนฮุกซ้ายของพิชิต พิชิตไม่พลิกผามไม่รัด ไม่พลิกผามนะครับพยายามรัดกุมเข้าใส่ พิชิตยิงลำตัว บังโก้โดนลำตัวเข้าไปพิชิตตามขวาลำตัวอีกบังโก้แยบกันพิชิตต่อยขวาบังโก้ต่อยซ้ายลำตัวพิชิตต่อยหนึ่งสองเข้าหน้าบังโก้แยบซ้ายกันไว้ พยายามหันมาเล่นลำตัวพิชิตฮุกซ้ายต่อยซ้ายเข้าหน้าบังโก้หันมาแลกด้วย พิชิตต่อยซ้ายโดนหน้าอีก พิชิตต่อยยิงลำตัวของบลังโก้บลังโก้ต่อยขวาโดนหน้าพิชิตหมัดหนึ่งบลังโก้นี่เครื่องไม่ร้อนเหมือนกันนะครับ พยายามเก็บอาการพิชิตหันมาลำตัวซ้ายโดนหน้าสองหมัดบลังโก้ต้องถอยห่างพิชิตตามไล่เข้าไปอีก บลังโก้ยับกันไว้พิชิตต่อยซ้ายเข้าหน้าหมดพิชิตเป็นฝ่ายเดินบี้เข้าไปแล้วนะครับ แรงเชียร์ของแฟนมวยพี่น้อง ภายในเวทีนะครับแน่นขนาดแล้วก็ส่งเสียง เรียกว่าดังสุดขีดนะครับเชียร์พิชิต
ตื่นเต้นมากครับคุณสมิงขาวข้างในแฟนๆนี่ เชียร์กันสนั่นหวั่นไหวไปหมดครับในเวที
ชิดหันมาเล่นลำตัวอีกชิดเดินต้อนเข้าไป ดูจุดอ่อนของบลังโก้นะครับบลังโก้ในปลายยกที่สองนี่เลือดเริ่มไหลมาที่ใบหน้านิดหน่อยพิชิตหันมายิงลำตัวอีกบลังโก้พยายามต่อยขวาโดนหมัดขวาของพิชิตพิชิตหันมาแลกหมัดด้วยต่อยซ้ายโดนหน้าบลังโก้หันมาต่อยหนึ่งสอง พิชิตเป็นฝ่ายเดินไปอีก พิชิตหันมาต่อยลำตัวบลังโก้ต้องถอยห่างพิชิตตามแลกเข้าไปอีกบลังโก้โดนซ้ายของพิชิตอีกหมัดหนึ่งชิดแลกแยบซ้าย หน้าผากของบลังโก้นะครับเลือดซึมๆมายังไม่โดนหนึ่งสองของพิชิต
บังโก้แตกระหว่างคิ้วนะคุณสมิงขาว ระหว่างคิ้วนั้นแตกแล้วบังโก้
ชิดหันมายิงลำตัวอีกทีนึงชิดต่อยขวาเข้าหน้า ชิดชิดเดินไปต่อยขวาโดนคางของบลังโก้ ชิดต่อยซ้ายเข้าหน้าอีกบลังโก้ยับซ้ายสวนมา ชิดเดินบี้อีก ชิดรัดกุมนะครับชกด้วยความรอบคอบสุขุมฮุกซ้ายโดนหน้าของบลังโก้โก้ยับซ้ายมาหมัดนึงแลกยับซ้ายคนละหมัด บลังโก้จะใหญ่กว่าพิชิตนิดหน่อยนะครับน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับพิชิตหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ครึ่งพิชิตต่อยขวาโดน ลำตัวของบลังโก้บลังโก้ต่อยขวาสวนหมัดนึงพิชิตต่อยหนึ่งสองบลังโก้หันมาแลกด้วย พิชิตตามไล่เข้าไปอีก พิชิตต่อยหนึ่งสองเข้าหน้าต่อยขวาเข้าหน้าต่อยขวาเข้าหน้าสองสามหมัดบลังโก้โดนขวาของพิชิตโดนหมัดขวาอีกหมัดหนึ่ง พิชิตตามต่อยขวาลำตัวพิชิตต่อยขวาลำตัวต่อยซ้ายเข้าหน้าพิชิตต่อยขวาลำตัวอีก พิชิตต่อยหนึ่งสองโดนไปของบลังโก้ลงไปแล้วครับบลังโก้ลงไปแล้ว กรรมการนับ แปดเก้าสิบแล้วไม่เอาเลยนะครับ ไม่เอาเลยนะครับโอ้โห โดนหมัดเต็มๆเลยนะครับ หมัดผีสิงโครงพิชิตนะครับ ชนะอย่างเด็ดขาดนะครับพิชิตศิษย์บางพระจันทร์
โอ้โห ท่านผู้ชมครับต่อยได้สวยงามมากครับพิชิตของเรา จังหวะบุกเข้าทำนั้นทำมาโดยตลอดนะครับ นี่คือโปรโมเตอร์ทรงชัยดีใจสุดขีด ต่อยสวยมากครับนี่ครับดู slow motion ดูนาทีทองที่พิชิตเข้าไปพิชิตบังโก้นะครับหมัดขวาเข้าลำตัวลูกนี้ครับบังโก้สะดุด โดนฮุกซ้ายตามด้วยขวาใบหน้า นะครับติดเข้าไปอีกขวายิงเข้าไปลำตัว นะครับติดเข้าไปอีกครับ เอามาขัดซ้ายต่อยขวาลูกนี้ครับบังโก้อยู่ไม่ไหว หงายท้องเลยครับลูกนี้บังโก้ถึงแม้ว่าจะเป็นยักษ์แคะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทนพิชิตไม่ไหวครับ พิชิตของเรานั้นต่อยได้รุนแรงและก็นาทีทองนั้นไม่ต้องพูดถึง ติดตามได้ดีโดยตลอด
นี่นะครับ ของเรามีหมัดผีสิงนะครับ
ท่านผู้ชมดู slow motion นะครับ ให้ดูกันจ่าๆอีกครั้งหนึ่งลูกที่พิชิต ของเราพิชิตบังโก้นะครับดูนะครับ บังโก้พยายามยัดซ้ายยาวเหยียดกันไว้ต่อยขวาเข้ามา นี่นะครับดูพิชิตเราติดเข้าไปบังโก้เริ่ม เริ่มไม่ค่อยจะดีตอนกลางยกแล้วครับ นี่แหละครับหมัดนี้ส่งบังโก้ถอยไปติดมุมครับ พิชิตเราไล่เร็วมากครับนาทีทองนี่แหละครับส่งไปติดมุมนี้ ตอนนี้บังโก้รู้ตัวแล้วว่าไม่ดีโดนเข้าลำตัว โดนเข้าลำตัวอีกมาดึงโดนใบหน้าโดนใบหน้าติดเข้าไปต่อยลำตัว แล้วก็ต่อยขวาฮุกซ้ายใบหน้าขวาลูกนี้ครับส่งบังโก้ลงไปเลย ขวาผีสิงครับ ชมไม่ดีครับ ขวาลำตัวลูกนี้ครับเป็นขวานำชัยแล้วก็ฮุกซ้าย ต่อยขวาใบหน้า นะครับสวยงามมากแล้วก็ขวาลำตัวลูกนี้อีกลูกหนึ่งสะดุดให้บังโก้งงแล้วก็ขวาใบหน้านี่ครับ ลูกนี้ลงเลย ดูให้ดีนะครับท่านผู้ชมจังหวะ ขวาลูกนี้แหละครับที่ส่งบังโก้ลงไป เต็มเต็มกรามครับ บังโก้ สวยงามตอนนี้บนเวที ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับ
นี่นะครับ เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของพิชิตศิษย์บางพระจันทร์นะครับสิบสองครั้ง ทั้งหมดใช้เวลานะครับสิบสองครั้งนี่ สี่สิบเก้ายกนะครับสิบสองครั้งสี่สิบเก้ายก แชมป์โลกที่ยิ่งใหญ่นะครับรุ่นฟลายเวทของ ไอ บี เอฟ คือพิชิตศิษย์